อ่าสวัสดีครับเพื่อนวันนี้ผมพาเพื่อนมาชมสระน้ำผมฮะที่เตรียมไว้ในพื้นที่ปลูกทุเรียนนะฮะ อ่า อันนี้เป็นสระน้ำหลังสวนผมนะฮะ นี่ครับก็เป็นบ่อดินด้วยก็ขุดแล้วเดี๋ยวจะปรับให้มันเรียบฮะ ตอนนี้ขุดเอาดินอ่าขายไปก่อน <laughs> ฮะแล้วเดี๋ยวก็จะปรับ เพราะว่าอ่าใช้สูบสูบน้ำเลี้ยงสวนข้างบนนะฮะ มันก็จะมีส่วนล่างเผื่อในอนาคตก็ทำสต็อกไว้แล้วก็ที่ว่าผมวาดโครงการโครงการไว้ก็คือเอาไว้ทำแพในนี่ฮะ พื้นที่อยู่ประมาณห้าไร่ตรงนี้ที่ขุดเพราะจริงๆมันเป็นสระเก่าอยู่แล้วมันเป็นบ่อเก่าอยู่แล้วฮะ ก็เลยปรับให้มันเป็นบ่อที่สามารถใช้ประโยชน์ได้เลยก็ทำให้เป็นแพเป็นอะไรเลยตรงนี้ก็ ยังลงมาแค่ช่วงแมคโครสองแมคโครเองฮะจริงๆมันจะลงได้อีกสักช่วงกำลังสวย เดี๋ยวพอเสร็จแล้วน้ำมันจะเขียวมันจะสวยเลยฮะพื้นที่นี่ฮะ อ่า ก็ถือว่า โอเคอยู่ฮะดินก็เป็นหมื่นเที่ยวเหมือนกันเกือบเกือบเป็นหมื่นเที่ยวฮะตรงนี้ นี่ก็ยังปรับลึกลงมาได้ทีนี้น้ำตัวนี้มันเป็น มันเป็นพื้นที่ที่น้ำไม่ไม่ไม่มีตาน้ำอ่ะเป็นน้ำที่ซึมมาจาก อ่าสระข้างหลังนี่เป็นน้ำซึมมา แล้วก็จะ คือมันมันมันมีตาน้ำน้อยฮะถ้าดูดจริงๆมันก็จะแห้ง ขนาดแค่นี้หน้าแล้งมันอาจจะไม่พอก็เลยต้องทำเป็นแบบสระกักเก็บน้ำฮะคือเดี๋ยวหน้าฝนอะน้ำมันจะเป็นสระใหญ่เลยเราจะดูดใช้พอสำหรับสวนเรา อ่าเพราะขนาดบ่อลูกนู้นดูดจริงๆแล้วก็ยุบเหมือนกัน ฮะขนาดยังไม่ได้เริ่มปลูกจริงจังนะฮะถ้าถ้าปลูกเป็น เป็นร้อยๆขึ้นเนี่ยก็มันใช้น้ำเยอะในช่วงที่ทุเรียนที่เป็นลูก อ่าช่วงนี้ฮะตอนต้นเล็กๆอะไม่เท่าไหร่ฮะแต่ตอนเป็นลูกนี่โอ้โหน้ำมหาศาล ดูดกันตอนนี้ปีนี้อย่างที่ผมบอกว่าเนี่ยเริ่มอากาศแล้งแล้วทางตราดฝนทิ้งมาสองเดือนแล้วบางส่วนเริ่มแห้งเริ่มวิกฤตแล้วตอนนี้เริ่มมีการวิกฤตแล้วฮะเพราะว่า อ่าน้ำเริ่มมีปัญหาคือน้ำเริ่มแห้งกันเนี่ยฮะอย่างที่บอกแล้วก็ทุเรียนกำลังขึ้นลูกกำลังต้องใช้น้ำ ตัวนี้สำคัญมากในพื้นที่ที่ว่าน้ำพอนะฮะเนี่ยผมก็ไม่ไม่มั่นใจว่าจะพอแค่ไหนฮะแต่ว่าทางนี้ก็มีปัญหาเพราะอ่าอาการที่อ่าน้ำมันมัน คือคือฝนมันตกในช่วงสามปีที่แล้วเนี่ยมันเลยไม่ค่อยมีปัญหาสำหรับทุเรียนแต่มันเคยมีปัญหาใน สี่ห้า ปีที่แล้วที่เคยทิ้งสวนกันเพราะว่า น้ำไม่พอยืนต้นตายกันเยอะนะปีนี้เริ่มมีแล้วฮะเพราะว่าเนี่ยครับมันจะ อย่างที่ผมพยายาม ถ่ายทอดไปในในหลายๆคลิปว่ามันจะมีอย่างเงี้ยประมาณแล้งอ่ะอ่าแล้งอ่ะประมาณที่ขาดน้ำครับประมาณ สามปีหลังจากนั้นก็จะเว้นมาอ่าปลูกได้ปกติอากาศมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องน้ำเรื่องอะไร พอเข้าอีกมันจะสามปีไปเว้นสามปีฮะที่ที่เจอฮะอื ที่ที่เจอภัยแล้งอ่ะเนี่ยแล้วช่วงนี้มันครบสาม สามสี่ปีแล้วเนี่ยช่วงนี้แหละปีนี้ปีหน้าเนี่ยน่าจะแล้งจัดฮะในช่วงหน้าแล้งจะทำให้น้ำระเหยแล้วก็บวกเข้าโลกมันร้อนอะไรด้วยฮะตรงนี้มันก็เป็นวิกฤตอย่างที่ผมบอกว่าพยายามให้เพื่อนๆเตรียมผืนที่ที่มีน้ำหรือขุดบ่อขุดสระไว้ อ่าอย่างน้อยคือตอนเล็กๆอ่ะเพื่อนๆก็คิดว่าอ่าใช้น้ำแต่อันนั้นนะคือยังไม่เยอะนะฮะจริงๆใช้น้ำเยอะคือช่วงที่ขึ้นลูกแล้วเนี่ยทุเรียนจะใช้น้ำเยอะมากก็พยายามหาพื้นที่เตรียมสระไว้ให้มัน balance ครับที่เราปลูกฮะตรงนี้ นี่ฮะ ของผมจริงๆมันเกินอันนี้มันเกินแล้วแต่ผมก็คือมันเป็นสระอยู่แล้วผมก็เลย ตั้งใจจะทำให้เป็นเป็นเป็นแพเป็นอะไรในอนาคตแล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรให้มันเป็นเกษตรครบวงจรเลยไม่ใช่เราเน้นแต่สวนทุเรียนอย่างเดียวเพราะเราก็ต้องเผื่อไว้ในอนาคตเหมือนกันฮะก็ต้องมีหลากหลายผมก็เลยอ่ะอยากมาถ่ายถ่ายทอดเก็บไว้ฮะว่าในนี่ฮะครั้งหนึ่ง เคยมีสระแบบนี้อยู่แล้วเดี๋ยวพอน้ำมันเต็มจะมองไม่เห็นข้างล่างแล้ว นี่ฮะก็เป็นบ่อที่ลึกมากนะแล้วเมื่อก่อนที่ที่ผมทำปลูกทุเรียนอยู่ข้างบนนู้นผมก็ใช้ เอาดินตรงนี้ฮะขึ้นไปถมไปปลูกทุเรียนฮะแล้วก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นว่าดินแบบไหนปลูกได้ยังไงก็คือมันอยู่ที่พื้นที่ของผมก็ปลูกได้หมดเลยฮะเนี่ยประมาณนี้ฮะ ก็ของผมก็ใช้ใช้ดินแบบประมาณนี้ปลูกได้เลย ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะ ปรับไปถ้าดินเราไม่มีธาตุอาหารเราก็ค่อยเติมอินทรีย์วัตถุหรือว่าเติมเป็นธาตุอาหารลงไปตรงนี้ฮะผมก็จะ ใช้ดินนี้ปลูกก็คือเราปลูกได้จริงมันปลูกได้ทุกดินแต่ขออย่างเดียวอย่าให้ดินอมน้ำอย่าให้ดินมันมันเก็บความชื้นนานคือถ้ามันเก็บความชื้นเราต้องทำโคกทำอะไรเสริมขึ้นไปตรงนั้นนะฮะก็ อยากให้เพื่อนๆทำ แนวทางที่จะปลูกแล้วเห็นผลถ้าเราฝืนปลูกไป มันก็ไม่โตมันก็ไม่ตายใบมันก็จะไหม้มันก็จะเหลืองเพราะมันอมน้ำเยอะแล้วการให้น้ำก็อย่างที่ผมบอกอะไรหลายๆอย่างว่ามันต้องค่อยๆปรับในแต่ละพื้นที่ฮะเพราะว่าผมก็เป็นไกด์เป็นแนวทางให้ได้ในระดับหนึ่งที่เคยปลูกแล้วมีปัญหามาแล้วก็อยากให้เพื่อนๆในช่องเอ่อ ดูแล้วเอาไปปรับแก้เอาไปเอ่อตรงไหนเห็นว่าดีก็เอาไปเสริมได้ตรงไหนเห็นว่าไม่ดีก็ตัดออกไปได้ตรงนี้ฮะก็ไม่อยากให้เพื่อนไปเดินเดินตามทีเดียว เอ่อคอยปรับแก้ในพื้นที่ในสวนเราด้วยฮะตรงนี้ก็อยากให้ฝากเพื่อนๆไว้ตรงนี้ด้วยฮะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็ผมก็เริ่มไปเรื่อยๆสำหรับ เอ่อคนมือใหม่ก็ ทำแนวตามเอ่อมามาดูช่องผมแล้วก็เป็นแนวทางในการวางแผน อนาคตได้เพราะว่าเอ่อ ของกิน อะไรหลายๆอย่างเนี่ยเอ่อคนเกิดเยอะ สิ่งที่อยู่ได้คือของกินการใช้แรงงานต่อไปมันจะลดน้อยลงเพราะว่าระบบ เดี๋ยวนี้มันมันใช้ เอ ไอ ใช้อะไรเข้ามาเยอะก็อยากให้เพื่อนวางแผนเป็นแนวทางในการปรับทำสวนอยากให้เพื่อนกลับคืนถิ่นนะฮะหมายถึงว่าที่ที่ว่างเปล่าที่เคยทิ้งไปเอามาปลูกแปรรูปทำเป็นสวนทำเป็นไร่นาสวนผสมอะไรตรงนี้ได้อยากอยากอยากให้เพื่อนคิดตรงนี้มากกว่าเพราะว่าจริงๆบ้านเราเมืองเกษตรบ้านเราเมืองของกินถ้าเราทำแล้วมีเรื่องเล่ามีสตอรี่มีอะไรแล้วก็เป็นเกษตรที่ปลอดภัยเนี่ยเอ่ออยากให้เพื่อนเดินในทางเดินแนวทางนี้มากกว่าอย่าไปยึดติดอย่าไปใช้สารเคมีอะไรมากเกินไปฮะเรา เราเรากินเราก็ไม่ปลอดภัยแล้วคนกินก็ไม่ปลอดภัยด้วยส่วนหนึ่งมันเป็นสินค้าที่ เอ่อยังไงคือเหมือนเราไปทำร้ายเขาอะอยากให้ เพื่อนๆใช้แนวทางตรงนี้ใช้ถ้าใช้จริงๆก็ใช้ให้น้อยลงแล้วก็ระยะเก็บเกี่ยวอะไรมันมีอยู่แล้วก็ให้มันหมดสารพิษตกค้างก่อนแล้วค่อยเก็บเกี่ยวตรงนี้ผมฝากไว้ด้วยครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับสวัสดีครับ